น้ำผักปั่นนะครับ มะนาวน้ำมะนาว มาพร้อมกับน้ำเปล่า 250 ซีซี แปะตำปึงมะละกอดิบกระชายขาว ดอกอัญชันกับบลูเบอรี่ มะเขือเทศ แล้วก็สับปะรดผักกาดขาว ส่วนนี้ก็จะเป็น อาหารมื้อเช้า วันนี้อาหารนะครับก็จะ ผัดกระเจี๊ยบแบบ Sakahari ใส่ ถั่วโชเล่ขาว แล้วก็ปรุงรสด้วย หอมแขก มะเขือเทศ กระเทียมนะครับแล้วพริกเขียวนะแล้วก็เครื่องเทศอีกนิดหน่อยนะครับ ใส่อันนี้ด้วยก็จะดีครับ หัวมันเทศ จะได้หนัวอีกหน่อยนะครับ หลังจากที่เราได้ใส่ ผักผลไม้ต่างๆลงไปหมดแล้วเว้นผักกาดขาวนะครับเราใส่ทีหลัง ก็ต้องไม่ลืมนะครับเกลือดำต้องใส่เกลือดำด้วยนะครับ เดี๋ยวนำไปปั่นเลยวันนี้จะทำอะไรนะเตรียมมาแล้วนะครับเปิดผ้าดูผ้ากันฝุ่นนะครับแจ้ง แอนนี่ สิ่งที่เราจะทำวันนี้ก็คือ กระเจี๊ยบเขียวนี่ผัดกระเจี๊ยบเขียวสำหรับคนโรคเบาหวานนะครับ ในการทำนะครับเราก็ใช้น้ำมันมัสตาร์ดนะครับ เจียว มหาหิงยี่หร่า พอยี่หร่าควนพอหอม เราก็ใส่ เม็ดกระวานเม็ดกระวานนี่ตัดละ ถ้าไม่ตัดมันแตกตุ๊บตุ๊บนะ แล้วก็ หลังจากเม็ดกระวาน เจียวแล้วมันมีเปลี่ยนสีเป็นสีน้ำตาลละกลิ่นมันออกละ เราก็จะใส่ พริกขี้หนูพริกขี้หนูนี่ต้องเอาอะไรแทงให้มันเป็นรูนะมันจะระเบิดใส่ทั้งลูกเลย แล้วพริกหนุ่มพริกเขียวนะครับ เจียวให้พริกเขียวเนี่ยขึ้นเกรียมๆที่ผิวมันนะ อันนี้ก็เป็นกระเทียมปั่น นะเจียวกระเทียมให้มันหอมขึ้นมา อันนี้ก็เป็นหอมแดงกับมะเขือเทศปั่นมาละ ก็ใส่ต่อจากตัวนี้ถ้าตัวนี้มันสุกแล้วก็ใส่ตัวนี้ เคี่ยวเข้าไปนะ พอตัวนี้เคี่ยวแล้วรู้ได้ไงว่ามันจะสุก เราก็เร่งตัวนี้ก็ได้ใส่เกลือตามไปสักพักหนึ่งให้ตัวนี้เจียวแล้ว สักพักเราก็ใส่เกลือดำนะตามไป เพื่อเร่งให้มันสุกไวๆนะ พอตัวนี้สุกปั๊บแตกมันสังเกตแตกมัน อันนี้ก็ถือว่าเป็นเครื่องปรุงนะครับ เสร็จแล้วก็ใส่ถั่วโชเล่โชเล่ขาว โชเล่ขาวนี่แช่น้ำก่อน1 คืนนะ มันรูนี่นึ่งมาก่อนให้สุกนะครับนึ่งมาก่อน แล้วก็ เครื่องปรุงครั้งสุดท้าย เป็นขมิ้นนะถ้าชอบขมิ้นใส่เข้าไปคือใส่เพื่อสุขภาพลำไส้ คารามาซาล่านะครับ แล้วถึงใส่ตัวนี้ นะตามหลัก แต่ว่าวันนี้ผมทำใหม่ อันนี้ทำตามขั้นตอนปุ๊บมาถึงตัวนี้ ตัวนี้จะแยกไปทำก่อน ตัวนี้แยกไปทำก่อนนะ จะทำตัวนี้ใส่น้ำมันลงกระทะ มากหน่อย เจียวตัวนี้ก่อนให้ตัวนี้เหลืองผิวกรอบเป็นน้ำตาล แล้วก็ ตักออก มาไว้ตรงนี้แล้วก็เริ่มขบวนการตรงนี้นะครับ สรุปว่าตัวนี้ทำสุกก่อนโดยการ เจียวก่อน นะแล้วทำตามกระบวนปุ๊บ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 มาแล้วก็มาใส่ในสุดท้าย จุดประสงค์เพื่อต้องการให้นี้กรอบหอมนะครับกรอบหอม โอเคนะครับเดี๋ยวทำหม้อแรงดันทำ นะครับเพราะว่า มันสูงดี นะ เวลาคนอะไรมันไม่กระเด็นกระเด็นมันไม่ออกถ้าเป็นกระทะกลัวมันกระเด็นออกมา ก็ใส่น้ำมันเลยนะตอนนี้เราจะเจียว กระเจี๊ยบเขียวก่อน นะครับ ก็ใช้น้ำมันเยอะหน่อย ตอนเจียวกระเจี๊ยบเขียวนี่ก็ไม่ต้อง ใช้เครื่องปรุงอะไรครับ สังเกตน้ำมันเริ่มมีควันแล้ว โอเคเราก็ใส่กระเจี๊ยบเลยนะครับ กระเจี๊ยบสะดุ้งเลยเนี่ยอยู่ๆเจอน้ำมัน ร้อนๆสะดุ้งเลย ยางเขาออกแล้วเนี่ย บิดมันออกมาแล้วเนี่ย ยางเหนียวๆออกมาแล้วครับเนี่ย คือการป้องกันตัวเองของเขาครับเขาออกมาแล้ว ขบวนการธรรมชาติ ปรุงอาหารต้องใจเย็นครับปรุงด้วยใจ หดตัวอีกสักนิดหนึ่งเอาละ อยากอันใหญ่ๆให้มันหดลงไปสักนิดก็เอาละ ถ้ามัน ร้อนเกินไปแห้งเกินไปมันก็จะแข็งไป อย่าตั้งอย่าตั้งนอนนอนนอน นอนไว้นอนไว้ อย่าสู้อย่าสู้ เดี๋ยวก็สบายเอง ถูกกิน เนี่ยหดลงไปแล้วนะครับมันหดลงไปแล้วเนี่ยกระเจี๊ยบหนุ่มหด ไปแล้วโอเคแล้วใช้ได้แล้ว ผมตักออกเลยเนี่ยเดี๋ยวตักออกเลย เอาปิดไฟเนี่ยเราตักมาแล้วนะครับกระเจี๊ยบเขียวที่เจียวร้อน หดลงไปแล้วอันนี้คือน้ำมันที่เหลือเนี่ยใช้ต่อนะครับเดี๋ยวเราเก็บไว้ <coughs> ต้องเอาอะไรมาครอบไว้เดี๋ยวฝุ่นตกใส่ ขั้นต่อไป เราก็จะเจียวเครื่องเทศ เครื่องปรุงเปิดไฟ อันแรกก็นี่แหละ มหาหิง กับยี่หร่า เจียวมหาหิงยี่หร่า ให้มีกลิ่นน้ำหอม เร่งไฟนิดนึง เอาละควรเริ่มขึ้นละ เนี่ยควรขึ้นแล้วควรขึ้นแล้วโอเคแล้ว ต่อไปก็ใส่นี่แหละครับเม็ดกระวาน เม็ดกระวานเสร็จปั๊บก็ พริกเขียว ใส่ไปเลย เริ่มมีการระเบิดแล้วตุ่ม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 เอาโล่มาเอาโล่มามันระเบิด แน่ต้องใส่หมวกกันน็อกทำกับข้าวแล้วมั้งเนี่ย ลดไฟหน่อยครับแรงไป ไม่ได้เม็ดกระเจี๊ยบออกอาจจะไหม้ขมไม่ เอาละครับตอนนี้ก็ใส่หอมบดกระเทียมบด ลดไฟหน่อย เพิ่มน้ำมันนิดนึงครับจะได้หอมๆงั้นเดี๋ยวมันจะไหม้ไปหมด อ้าวตอนนี้ใส่ มะเขือเทศ ตะกี้เราเจียวเอาเครื่องเทศให้หอมนะครับ ตอนนี้เราก็เจียวมะเขือเทศ นะ ให้แตกมัน เราจะได้ไลโคปีน เพื่อไปดูแลสุขภาพท่านชายและท่านหญิง นะส่วนหอมแขกเราก็ได้รสหวานของมัน อันนี้ก็คือ เครื่องปรุงหม้อเนี่ยหอม เน้นบำรุงร่างกาย แทนการใช้น้ำปลาครับ เร่งไฟหน่อย เดี๋ยวมาดูกัน เราเจียวมะเขือเทศนะ เจียวมะเขือเทศกับ หอมแขกได้สักพักหนึ่ง ให้มันร้อนสักพักหนึ่งเราก็จะใส่เกลือนะครับเกลือดำ เกลือดำอยู่ไหน มาเกลือดำมา เกลือจะเป็นตัวประสาน ละลายอย่างอื่นให้ละลายไวขึ้น มันทำปฏิกิริยากัน ให้มันออกมันมาก่อนยังไม่ออกมัน เนี่ยเราก็ดูนะครับ เนี่ยสีมันเริ่มแดงขึ้นละเริ่มแตกมันละมะเขือเทศ อ้าวแล้วก็ใส่ถั่วโชเล่ได้แล้ว ถั่วโชเล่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 นี่แช่ไว้1 คืน โปรตีนนะครับไม่ต้องใส่เยอะอายุมากแล้วกินโปรตีนมากไม่ดี ก็ไม่มีการเติมน้ำตาลไม่มีการเติมอะไรแล้ว อ้าวต่อไปตอนนี้เราก็จะใส่ พระเอก อีกตัวหนึ่งก็คือ มันรู มันรูนี่นึ่งมาแล้วสุกแล้ว ถ้าใส่ตั้งแต่แรกมันจะเละไปไม่เป็นรูปร่างอีก ให้มองเห็นว่าเป็นอะไรนะครับ มันรูใส่ละ ไปก็กระเจี๊ยบเขียวซ่อนไว้ไหนละ อ๋ออยู่นี่ อันนี้ควบไว้ตัวนี้ กระเจี๊ยบเขียวที่ผ่านการเจียวสุกมาแล้วก็มาใส่ครับชวบเข้าไป <coughs> เนี่ยก็คลุกเคล้าเข้าไป เราจะได้รสชาติกระเจี๊ยบเขียว ที่หอมพอถูกเจียวมาแล้ว เดี๋ยวเราเอาน้ำสุกมาใส่ นะกลุกกลิกกลุกกลิก แล้วก็ เติมคารามัสลา หรือถ้าชอบเหลืองๆก็ขมิ้นตามไป เนี่ยนี่คือแกงนะเนี่ยเรากำลังเอา เครื่องเทศ นะเครื่องปรุงเนี่ยให้มันซึมซับเข้าไปใน กระเจี๊ยบเขียว เพื่อเพิ่มรสชาติ ทุกอนูของแกง น้ำสุก หยอดลงไปนิดนึงก่อน เอาน้ำอีกหน่อยครับ จะแห้งไป เป็นน้ำสุกอยู่แล้วไม่มีปัญหา นะ โอเคจบ รสชาติไม่มีอะไรแต่งแล้วจบ ปิดไฟ ปิดไฟแล้วแล้วก็ปิดฝา ปิดไฟเรียบร้อยแล้วพัดลมหยุดแล้ว กันฝุ่นลงแค่นั้นเอง โอเคครับจบทำเสร็จแล้ว เป็นแกงสำหรับคนเป็นเบาหวาน อยู่ไหนเริ่มที่ไหนดีอ๋อตักข้าวก่อนสิ ตักข้าวก่อนสิตักข้าวก่อนสิ จาน ยังเปียกน้ำอยู่ ต้องเช็ดน้ำก่อน วันนี้ข้าวเป็นข้าว บาสมาติ เหมือนเดิมแต่ ไม่ใส่ ขมิ้นนะครับไม่ใส่ขมิ้น ใส่มาหลายวันละ ล้างหม้อ ยากอ่ะมันจะมีสีเหลืองอ่ะ หรือไม่ใส่เลย ไปใส่ที่กับข้าวแทน เขาเรียกว่าชิ่งขมิ้น ชิ่งไปอยู่ในกับข้าวแทนโอ้ตักข้าวตกไม่ไหวเลยหักคะแนน เม็ดยาวไหมเห็นไหมเห็นไหมเม็ดยาวยาว เม็ดยาวยาว กับข้าววันนี้กับข้าวของคนเป็น เบาหวานทานได้สบาย คือ ผัด กระเจี๊ยบเขียวนะแกงกระเจี๊ยบเขียว น้ำกลุกกลิกเพราะว่าคนอินเดียเขาเปิดมือไง มีมานาลู ถั่วลูกไก่ หรือโชเล็กขาว คนอินเดียเขากินน้ำแบบ แห้งๆแบบนี้ นะ แห้งๆแบบนี้แหละ เพราะว่าเขาเปิดมือไง มื้อเย็นก็ทำใหม่ ต้องมีเครื่องเคียง เอาปิดฝาให้ก่อนเดี๋ยวฝุ่นจะลง เครื่องเคียง วันนี้เอ๊ะจะเอาเครื่องเคียงเข้าหรือเปล่า เครื่องเคียง ปกติต้องมีพริกเขียวนิดนึง ให้ครบสูตร อันนี้อันเก่าที่ตัดไว้ตะวา ตะวาแปลว่าเมื่อวาน อุ้ย เนาะ เอา2 กรัมพอ ชุบ ไว้ในตู้เย็น มีกับแก้มอะไรอ๋อไม่เอาละ อันนี้ กิมจิบะ เอานั่นดีกว่า เอานั่นดีกว่านี่ของเขา เมื่อวานเราลองแล้ว มะม่วงลองแล้วพริกแดง พริกเขียวเนี่ย <coughs> พริกแดงลองดู ลองสักหน่อยเป็นยังไง อันนี้เดียวอ่ะของเขาเนี่ยรสเข้มข้น โทรถามแขกครับว่าเขากินไงกินได้ทุกวัน แต่กินเยอะเขาบอกเนี้ย อุ้ยแน่น ดมไม่ได้ใส่แมส เดี๋ยวแมสจะเลอะ ช้อนอยู่ไหนช้อน อยู่ไกลเลย วันนี้เราจะลองเครื่องเคียงของเขา คนอินเดียเขาทำกับข้าวรสกลางๆ กับข้าวเราครับ แล้วเขาจะมีเครื่องเคียงเขาเนี่ยเป็นตัวจี๊ดเลยเนี่ย โอ้โหเยอะไป รู้ฤทธิ์น่ะ อะไรเนี่ยพริกเหรอ ใหญ่ เนี่ยเป็นมันเยิ้มเลย ชุบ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 เช็ดตรงนี้ เช็ดหน่อยเช็ดหน่อย โอ้ เครื่องเคียงครบ กินที่ปลอดภัยที่สุด คือห้องนอน เพราะว่าห้องนอนเราติดฟิลเตอร์ 2.5 ป้าทานข้าวที่รัก มาชิมกันก็ได้มา ชิมแล้วกัน จนแม่กินมากินอ่ะ โอ้ต้องปิดแอร์ปิดแอร์ก่อนดีกว่า เดี๋ยวแอร์จะได้ความ ได้กลิ่นอาหาร ปิดแอร์ แล้วก็ดูดลมออก โอ้ตอนนี้ ความชื้นไม่ใช่ สถานการณ์ PM 2.5 ในห้องนี้เป็นไงก่อนจะกินข้าว20 ลุกไปตักข้าวจานที่สองนะ สุดยอดจริงๆเครื่องเคียงเขา ยอดจริงๆเลยทำได้ไงไม่รู้ อร่อยมากนะทำให้เราเจริญอาหาร ก็เป็น ผัดกระเจี๊ยบเขียว นะตามสไตล์ Sakahari แต่ไม่เละ นะครับกระเจี๊ยบก็ยังเป็นกระเจี๊ยบมันอาลูเป็นมันอาลู นะดูออกว่าเป็นแกงอะไรกินอะไรอยู่ ก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามชมแล้ววันหลังจะนำเสนอการทำอาหารในสไตล์ Sakahari แบบอื่นอีกนะครับขอบคุณครับ